สอยกับปีตาดีเอ๋ยลายบอนเขามานั่งแอบกันจอนดอนแบสู่เดิมกินเหล่า ไหลมาหุ่มโมเขาเจ้าสัตทิโนเอวันนี้ก็สาธุยินดีและหากเอ๋ย เดวเฮ้ยแม่อีกองยานี่อดคันตีสู่ยามเต็มนี่ ใจนางปินหนีและคำตามต่างหลายที่ไหนกา บอกกาตาหันได้บ่มีสังตอนแม่อีกองบัจจังตอนป้าจริงจานดีตอนกำปากปันได้สะใจเอ่ยมาสุ่มจุมนี่เอ่ย เดวเฮ้ยเดวนาก็เดวไปใส่ หันกะเปิ่นตัวดี นั่งมาเดวไปขวา สังบานหมูจุมจางฟอนเพียงกะนำอย่างก้อยตอนมาคับที่กุนได้ ขาปอสายไว้ขึ้นยังบ่ได้ ย้อนเปอร์เซ็นต์ใจเจ้าบอกไป ลาแม่ก้องน้อยของเบาเด้อกัน นางแม่ครับเกิดคำอย่างบ่เหมือนหมูจุงจางฝนเจียงกะน้ำหยามก้อยตนมาครับที่กุนลายและหากเอ้ย เดวเอ้ยแม่นางก็ดีจักบินสายแด่สู่เยิมขับตาม มาฮอดหนีเสียแล้วก็เปิดการสั่งกันแลนอ ย้อนเปอร์เซ็นต์ใจเจ้าบ่เล่นกับอีกองฟอง เจตนาบีกตกกลางใจเล่นมาแต่ตามคาบเขา อ่องเอาเจ้าพี่น้องปาคะได้มอนจุงนี่เอ้ย เดวเอ้ยเสียงใจตามไหลมาตามหมู่เขาเสียแล้วตานหือพระก็เปิดตานเอาบุญมาแดกา แม่นเมื่อตานปันคุณแน่นายเพื่อเอาตานหน้า ตานปันเจ้าปอกาก็เอาเป็ดสหาย กันบาตานปันสาใจเกี่ยวนายมอนแม่อีกองก้อยปันโจกแด่ใจเอ้ย เดวเฮ้ยเสียงใจตามได้มาตามหมู่เขาเสียแล้วเหอเป็นหนอสักที่เงินตอนเออตานหมูเขาเสียแล้วเดเหอเป็นหนอสักที่คำแม่นเมื่อเสียงใจอ ตกน้ำอย่าไปจุ่ม ใจตกคุ้มเมื่อมันได้แก้วจอมโหพญานาค ปากต่อไตก็เหือไตไว้หนา ปากต่อขาเหือบันขาคบเขาย่อมือเหือมันเปิ้นแล้วแลลือจอดจุ้มปูกวางรอฮักเอ้ย เดี๋ยวเอ้ยกันมาชีวิตเจ้าขัดมานี่เหอคนสู้ของบุญเหอได้นำเอาตุนแน่โตมาเกิดในเวงแก้วกำปากหลาลาดเดียวดีเหอสุมมักดังใจ เสียงใจอายบ่เล่นกับอีกองฟองเหอได้อยู่มีใจ สัพพะเพเดภัยยาร้อนมาไก่ การว่าการนั้นเจ็บบัดใหม่บาจะไทยนี่หือข้อมินจากไกล หือในสุขเสินใจได้สั่งกินตามอย่าไปขาดเข้ากับกวางหือสู่ทุกข์คายแป้งการแนงใจอย่าพากดเกิดมีมาไก่ เหือมันเตจ้าเจ้าพาเปจูสิงนาดา เหือมีวงสาลาได้เข่าเฮินมาพร้อมพัง นั่งอยู่ไว้นี่หือนับอ่านเงินเส้นเดียวหากเอ้ยก้อยกันไปตั้งใดนี่ไปปบบ่เสียงบ่เงินบ่คำตั้งแก้ว กำปากแม่อีกองได้มาแล้วนี่หือสุมมักดังใจ นายนอแก้วพี่น้องเขาก็อยู่มีใจละฮักเอ้ยยินดีนะยินดี